มาแล้วค่ะฝนมาแล้ว พี่ฝนมาแล้วพี่ฝนมาแล้ว ทำไมเรียกพี่ฝนเพราะเข้ามาแรง เข้ามาแรงเลยเรียกพี่ฝนจ้า มาแรงนะคะไม่ใช่มาเบานะคะ ดูท้องฟ้าเอาเลยดูท้องฟ้าเอาเลยค่ะ ดูท้องฟ้าเอาเลยว่าเขาจะมา ขนาดไหน ดูแสงเขา แสงเขาส่องลอดลงมา เขาก็ยังมีพระอาทิตย์โผล่มาอยู่นะ แสงก็ยังสู้กับฝนอยู่นะไม่ยอมท้อนะพี่แสงเนี่ย พี่แสงก็ไม่ยอมท้อกับพี่ฝนนะคะ เออ เขาก็พยายามที่จะลอดลงมาให้ได้ค่ะ ฝนตกก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำประมาณนี้แหละ เมื่อกี้เข้ามาแรง มาแบบแรงเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ฝนนะ ฝนมาแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย ด้วยความเป็นห่วง ห่วงใยห่วงใยห่วงใย ไม่ใช่หมอนะ <laughs> เขาว่าไงนะเขาบอกว่า ดูแลรักษาสุขภาพก็เหมือนหมอไปบอกเขาใช่ไหมไม่ใช่หมอนะแต่เป็นห่วง ยายชอบบรรยากาศฝนตกมาก อะไรที่ชอบมากเลย นะคะ มีทุกบ้านทุกช่องด้วย ชอบก้อนเมฆ ดูข้างบนก็จะฟ้าแบบนั้น ข้างบนข้างข้างบนเขาเริ่มสว่างแล้ว เป็นรูปหัวใจอยู่นะเห็นไหมบอกแล้ว <laughs> บอกแล้วท้องฟ้าหลังฝนนี่มันก็สวยงามจริงๆนะ ฟ้าหลังฝนเขาก็สวยงาม ฝนตกแต่ฟ้ายังแจ่ม เขาเรียกฝนตกแต่ฟ้าแจ่มจ้ะ ฝนตกแต่ฟ้ายังแจ่มอยู่เลยชอบก้อนเมฆก้อนนี้ ชอบชอบความมีมิติของเขา มิติของก้อนเมฆนะเห็นไหม แต่ก่อนเป็นเด็กๆยายชอบนั่งจินตนาการก้อนเมฆนะ นอนดูก้อนเมฆแล้วก็จินตนาการเป็นภาพนั้นภาพนี้นะ ใครเคยเห็นคอมเมนต์ให้ยายด้วยนะว่าใครเคยจินตนาการ ก้อนเมฆมั่ง คือมีแต่ยายคนเดียว <laughs> ตั้งจินตนาการเหมือนยายไหม เนี่ยโอ้ยอันนี้คือสวยแท้ อันนี้สวยอันนี้สวย โอ้ อันนี้สวยอันนี้สวย จักสิให้เบิ่งหยังยายอันนี้ หมุนหน้าหมุนหลังอยู่ปิ้นหน้าปิ้นหลังคือวันเขาว่านจ้ะ นอนจิ้มนอนจิ้มเนาะ <laughs> อันนี้ก็นอนทายแล้วเด้นี่พี่น้อง แงนทายแล้วแงนทายแล้วนอนทายนอนจิ้มนี่นี่ เห็นไหมบรรยากาศ ช่างสวยงามไหม สวยงามมากเลย เดี๋ยวเขาก็หว่านข้าวแล้วนี่ เขาไถสองสามรอบแล้วค่ะ เขาไถสองสามรอบแล้ว เขาไถหลายรอบแล้วเดี๋ยวเขาก็หว่านค่ะ เขาก็หว่านข้าว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะโทรกลับเอง เดี๋ยวโทรกลับเองจ้า เดี๋ยวโทรกลับนะคะมีธุระอะไรก็รอก่อน ถ่ายคลิปอยู่นะคะคนงาม <laughs> มุมนี้สวยมุมนี้สวย ต้องถ่ายเอามุมนี้เป็นปก ถ่ายเอามุมนี้เป็นปกนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกการรับชมทั้ง ส่งสติกเกอร์ทั้งคอมเมนต์ให้ยายขอบคุณนะคะที่ช่วยยาย ขอบพระคุณผู้อุปการะคุณที่มาชมให้ยายเด้อขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดถึงสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางปลอดภัยพบเจอแต่สิ่งที่สวยงามเด้อค่ะพี่น้อง ถ่ายยังไงก็มีคนมาดูให้ยายนี่แหละคือ คือความโชคดีของยายจริงๆค่ะความโชคดีของยายนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวหาภาพสวยๆลากันก่อนค่ะ มันจะไม่สวยไปกว่าก้อนเมฆแล้วมั้ง สวยไปกว่าก้อนเมฆแล้วมั้ง ลาก่อนด้วยภาพนี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ